สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งต่างประเทศจ้า สวัสดีเพื่อนบ้านด้วยนะคะทุกคน มื้อนี้สิพานะคะ รัตน์จ๋าจะพามากินส้มตำกุ้งสด แต่ว่าลืมปูสดจ้ะ ซื้อมาเมื่อวาน น่ากินมากเลยจ้ะ น่ากินมากๆ ค่ะทุกคน ดูสิ กุ้ง 1 โลนะจ๊ะ แต่ก็เฮ็ดครึ่งโลนี่แหละจ้ะ แล้วก็ผักเราก็มีได้เลย ยอดผักกระถินจ้ะ แล้วก็งูเงี้ยว งูเงี้ยว งูเงี้ยวนะจ๊ะ บ้านข่อยเอิ้นบักน้อยเด้อจ้า แล้วก็มีผักชีนะคะ ผักชีลาวเฮานี่แหละ หอมห่วยๆ จ้ะ ผักใบเลื่อยก็มี ต้มหน่อไม้จ้ะ ต้มหน่อไม้ มาเลย ราดลงไป ทดสอบ นัวมาก ซดน้ำก่อน มันคือแซ่บล่ะหึ นัวมากกับน้ำมัน มาจ้ะ ลงมือเลยเด้อค่ะพี่น้อง ลงมือกันเลยจ้ะ ไม่ต้องพูดเยอะ มันเที่ยงแล้ว หิวข้าวแล้ว ย่อยค้างแล้วจ้ะ ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวเด้อจ้ะพี่น้อง ขาดไม่ได้เลย เพราะว่ากันไว้ค่ะพี่น้อง กันมันแสบท้องเนาะ จ้ำน้ำมาก่อน แซ่บ แซ่บหลาย ใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตน์จ๋าพาแซ่บให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้รัตน์ด้วยเด้อจ้า มาจ้ะ จวดๆ นำกันเลยเฮา กินต่อเลยจ้ะ อร่อยมาก ปุ่มใส่เลยจ้ะผัก หอมห่วยๆ แซ่บแซ่บ ทรงผมขี้กูอนุเนะ สองตัวเด้งๆ เลยจ้ะ กินจั่งใดล่ะ ม่วนใส่ หลาย เนื้อฉ่ำๆเด้งๆเลยนะคะ กุ้งสด คำใหญ่ๆเลยจ้ะ แซ่บ แซ่บมาก อันนี้ลวกแล้วเด้อจ้ะ หูอื้อไปเลยเด้อจ้า คำใหญ่ๆนำกันเลยจ้า มะเขือเทศจ้ะ มาเด้อจ้า พี่น้องมากินนำกัน <coughs> คำใหญ่ๆเลยค่ะ ตาสวดปุลูกโลด คางรั่ว <laughs> คางหัวค่ะพี่น้อง น้ำแตกเลยค่ะ บักน้อยน้ำแตก น้ำมันฟง เผ็ดได้ใจ ที่เก่าที่เดิม ไปหม่องอื่นบ่ได้จ้า มันแดดฮ้อน <laughs> มันแดดฮ้อน สองตัวเลยจ้า ให้ฮอดแก้มกินนำ เผ็ด โอ้ แสบลิ้นพี่น้องเอ้ย มาจ้า มายุ่มนำกัน มายุ่มนำกันเด้อ ตำส้ม โอ้ เผ็ดแท้ๆ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้อเนี่ย แสบลิ้นมาก ขออนุญาตฮ้องไห้ค่ะพี่น้อง <laughs> ไห้แท้ๆ เผ็ด หน้าบานเพ้อเวอ <laughs> หวานจ้วยๆ กุ้งสด อันนี้บวบหวานจ้ะพี่น้อง ลืมบอก มันอยู่ล่างสุด ซื้อมาเมื่อวาน พร้อมกันกับอันบักงูเงี้ยว คุณยายคิดกี่บาทนะ 20 บาท หวาน อันนี้บ่ได้กิน มันคือมีขมนิดๆ อันนี้ไม่ได้กินนานแล้วนะคะทุกคน หลายปีละ บวบ บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าไปตลาดนัด เห็นคุณยายขายค่ะ เห็นคุณยายขายก็เลย เราสงสารคนแก่ไง เป็นคนมักซื้ออยู่แล้ว ซื้อช่วยคุณยาย มันออกขมนิดนึงค่ะ บ่เอาละ ไม่กินละ เอาละค่ะ ตัวสุดท้ายเนาะพี่น้อง เด้งๆ เลยจ้ะ ฉ่ำๆ เลย หรือจะเอาสองตัวดี เอาสักสองตัวเนาะพี่น้อง <laughs> มาค่ะ ไปเลย อร่อยมาก อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ รับชมคลิป ขอบคุณที่เข้ามาชมรัตน์จ๋าพาแซ่บนะคะ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้รัตน์จ๋าพาแซ่บด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ